ฉันสุดทนกับพฤติกรรมของแกแล้วนะ วันๆสร้างแต่ปัญหา ฉันจะส่งแกไปอยู่กับยาย
ไม่ แม่จะทำแบบนี้กับผมไม่ได้
ไม่ แกต้องไปอยู่กับยาย เตรียมเก็บกระเป๋าได้เลย
ยืนบนถนนคนสู้เพื่อฝันลำพัง
กอนเป็นอะไรอ่ะ กับข้าวไม่อร่อยเหรอ ทำไมเธอไม่กินเลยอ่ะ
ปกติบ้านเราไม่กินแบบนี้อ่ะ
นี่นี่นี่ เดี๋ยวเราจะพาเธอไปหาของหรอยกัน เชียร์ไปด้วยสิเชียร์ โอเค เดี๋ยวพรุ่งนี้ไปรับ
เย้
โอ้โห รถพี่สุดยอดมากเลยเนาะ ใช่ไหมทุกคน ใช่
แน่ใจนะว่าพวกเราจะไปรถคันนี้กันจริงๆ อ่ะ
เชื่อใจดิไอ้น้อง เฮ้ยทุกคน เตรียมอุปกรณ์กันมาแล้วยัง เฮ้ย ลืมอ่ะพี่จิ๊บ ไม่เป็นไร พี่เตรียมมาให้แล้ว นั้นพร้อมแล้วพวกเราไปกันเถอะ
ไปกันเลย ที่นี่เหรอ ที่ที่เธอบอกว่าเธอจะพาฉันมาหาของหรอยอะ
ก็ที่นี่ไง ของหรอย
ทุกคนเตรียมอุปกรณ์
โอเค ไปกันเลย นี่นะทุกคน ของหรอยที่เราว่ามันอยู่ใต้นี้ เราต้องใช้อันเนี้ยขุด นี่ไง หอยหลักไก่ ของหรอยที่เราว่านั่นคือหอยหลักไก่นั่นเอง อร่อยจริงๆนะพี่กรณ์ ถึงกับน้ำลายสอเลยอ่ะ รีบไปหาหอยกันเถอะ เราจะได้เอาไปทำของหรอยกัน
เมื่อเราได้หอยมาแล้ว เราจะต้องนำหอยมาล้างให้สะอาด
เมื่อล้างเสร็จแล้วต้องต่อยท้ายหอยด้วยนะ เมื่อเราได้หอยมาแล้วอ่ะ เราก็จะพาไปทำแกงกัน
แกงอะไรอ่ะ
แกงหอยหลักไก่ วัตถุดิบในการทำอาหารมีดังนี้
ว้าว มันคือเมนูอะไรบ้างหรอ
อันเนี้ยแกงกะทิหอยหลักไก่ ส่วนอันเนี้ยผัดกะเพราหอยหลักไก่ แล้วก็อันเนี้ยหอยหลักไก่ลวก แล้วก็อันเนี้ยน้ำจิ้มซีฟู้ดแบบแซ่บ
ว้าว น่ากินจังเลย งั้นเรามากินกันดีกว่า
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวให้พี่ทิกสาธิตกินการจุ๊บหอยให้ดูก่อน ได้เลย จัดให้ นี่นะ จะจุ๊บแล้วนะ เราจะต้องจุ๊บตรงนี้ของมัน ว้าว ออกมาแล้ว เราต้องจิ้มกับน้ำจิ้มนี้นะ มันถึงจะอร่อย
เราขอบคุณพวกเธอมากนะ ที่ดูแลเราเป็นอย่างดี เราจะไม่ลืมพวกเธอเลย
ขอบคุณทุกคนที่ทำให้ฉันได้เจอเรื่องราวที่ดี เพื่อนที่น่ารัก อาหารที่อร่อย ธรรมชาติที่สมบูรณ์ วิถีชีวิตที่เรียบง่าย ไว้จะกลับไปกินหอยหลักไก่อีกนะ คิดถึงเสมอ จากกร